ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 17 มิถุนายน โดยโค้ชฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ เบลลิงแฮมเผยแล้วเจอราร์ดกับทางรูนี่อยากแลกเสื้อกับใครมากกว่ากัน โดยงานที่ทางนะผมทางเจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมนะฮะกองกลางวันเดอร์คิดชาวอังกฤษจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ยอมเปิดเผยแล้วว่ายอมแลกเสื้อแข่งกับใครมากกว่ากันระหว่าง2ตำนานผู้เป็นไอดอลอย่างทางสตีเวนเจอราร์ดและก็ทางเวนบรูนี่ซึ่งทางสตีเวนเจอราร์ดนั้นเป็นนักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะฮะสำหรับดาวรุ่งชาวอังกฤษอย่างผมขณะที่เวนบรูนี่นั้นก็เป็นแรงบันดาลใจน่าทึ่งให้กับพวกเราทุกคนมาตั้งแต่เด็กแล้วเช่นเดียวกัน แต่สมมติว่าจะเป็นจะต้องเลือกได้แค่คนเดียวจริงๆขอแลกเสื้อกับทางเจอราร์ดก่อนก็แล้วกันเพราะด้วยความที่ชุดแข่งเบอร์ 8 เป็นตำแหน่งที่ใกล้เคียงกับของผมฉะนั้นจึงคู่ควรมากกว่ากองหน้าบรูนี่คนนี้ เจ้าหนูจูดเบลลิงแฮมเนี่ยปัจจุบันอายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นแต่เขาคนนี้แจ้งเกิดเต็มตัวตั้งแต่เมื่อปีก่อนกับทีมในลีกแชมเปี้ยนชิพอย่างทางเบอร์มิงแฮมและด้วยพรสวรรค์อันโดดเด่นจึงทำให้มีหลายสโมสรดังจากทางพรีเมียร์ลีกพยายามตามจีบกันอุตลุดสุดท้ายเป็นดอร์ทมุนด์ที่ปิดดีลได้สำเร็จพร้อมจ่ายค่าตัวอยู่ที่ 25 ล้านปอนด์โดยตลอดฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาเบลลิงแฮมคนนี้ได้โอกาสลงสนามเป็นนามมิดฟิลด์ทัพเสือเหลืองไปแล้วทั้งสิ้น 46 นัดจากทุกรายการที่ยิงได้ 4 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์พร้อมโชว์ฟอร์มสวยหรูเกินหน้าเกินตาเด็กรุ่นคราวเดียวกันในทั้งโลกนะฮะจนถูกเรียกตัวติดทีมชาติชุดยูโร 2020 ไปตามความคาดหมายจริงๆ เราต้องย้อนกลับไปในช่วงเดือนกันยายนปีก่อนเบลลิงแฮมนี้ได้รับโอกาสเปิดตัวกับทางดอร์ทมุนด์ในศึกบอลถ้วย DFB โพคาลและก็ยิงประตูแรกของตนเองให้ต้นสังกัดใหม่ทันทีจนเพื่อนร่วมทีมอย่างทางเออร์ลิงบาวฮาแลนด์ถึงกับโพสต์รูปเบลลิงแฮมพร้อมใส่แคปชั่นแบบโดนใจเด็กหงมาว่านี่คือสตีเวนเจอราร์ดคนใหม่เลยนะ โอ้โหนะผมเป็นแต่ว่างานนี้เจ้าหนูจูดเบลคนที่มีข่าวกับทางผีแดงในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะฮะดูแล้วน่าเสียดายจริงแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ สื่อเผยแมนยูพร้อมจับเข่าคุยอนาคตลินการ์ดแล้วในช่วงพรีซีซั่นนี้ โดยมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดยังไม่มีการเจรจาเรื่องอนาคตกับทางแมนยูต้นสังกัดในช่วงนี้จนกว่าเขาเนี่ยจะกลับมารายงานตัวกับสโมสรเพื่อจะลงซ้อมในการเตรียมทีมช่วงพรีซีซั่นตามการรายงานจากทางแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวโดยกองกลาง 28 ปีรายนี้ซึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายในสัญญาของเขากับสโมสรเพิ่งจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางเวสต์แฮมในการยืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาลโดยลงเล่นในภารกิจไปทั้งหมด 16 เกมทำได้ถึง 9 ประตูโดยในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาลินการ์ดนั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ของทางแมนยูมากมายนักโดยเขานั้นได้ลงสนามไปเพียงแค่ 3 นัดก่อนตัดสินใจย้ายไปยังลอนดอนเพื่อจะเล่นกับทีมขุนค้อนในช่วงเดือนมกราคม อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะมีความสนใจจากหลายสโมสรทั้งเวสต์แฮม สเปอร์ และก็อาร์เซนอลรวมทั้งยังตกเป็นข่าวกับทางปารีสแซงต์แชร์แมง แต่ทางนักอมนะฮะก็ยืนยันมาว่านักเตะรายนี้ยังคงมีอนาคตกับทีมต่อไปและการเจรจาจะเริ่มต้นขึ้นหลังจากที่นักเตะทีมชุดใหญ่กลับมารายงานตัวในช่วงพรีซีซั่นนี้ โดยลินการ์ดมีชื่อเป็นหนึ่งใน33นักเตะที่แกเรต เซาเกตเรียกมาติดทีมชาติอังกฤษเพื่อจะเตรียมตัวในการทำศึกยูโร 2020 แต่สุดท้ายก็โดนตัดชื่อออกหลังการประกาศ 26 ผู้เล่นที่จะใช้งานจริงเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานั่นเอง เป็นว่างานนี้นะผมมหาเทพเจสซี่ลินการ์ดคนนี้นะฮะดูแล้วเนี่ยต้องรอจับเข่าคุยอนาคตของเขาก่อนกับทางโซชาว่าจะเอายังไงกันดีจะซ้ายไหมจะขวาไหมต้องรอลุ้นกัน แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ การย้ายทีมของทางเจดอนซานโชนั้นอาจจะเป็นประโยชน์ต่อเมสันกรีนวูดที่ทางแมนยูก็เป็นได้ โดยงานนี้แมนยูกำลังเจรจาเพื่อจะลงนามเจดอนซานโชจากทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในหน้าร้อนนี้และเขาจะแข่งขันกับทางเมสันกรีนวูดในการที่จะร่วมทีมกับทางแมนยู โดยจากการที่ทางแมนยูผลักดันให้มีการเซ็นสัญญากับทางเจดอนซานโชเป็นช่วงซัมเมอร์ที่2ต่อกันดูเหมือนว่าทางนารุอมนะฮะโอเล่กุนโซชานั้นจะเป็นสมาชิกของคนที่ว่าไม่สามารถมีตัวรุกในทีมได้เพียงพอ หากแมนยูบรรลุข้อตกลงสำหรับทางซานโชจริงๆและไม่มีข้อแก้ตัวในหน้าร้อนนี้โซชาจะมีตัวเลือกการโจมตีมากมายในทีมของเขาในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอน โดยซานโชจะแข่งขันกับทางเมสันกรีนวูดและก็ทางอามัดเดียนโลทางด้านขวาในขณะที่แมนยูนั้นมีตัวเลือกมากมายทางด้านซ้ายโดยมีทางพอล ป็อกบาจะสร้างความประทับใจในตำแหน่งนั้นและมาคัส แรชฟอร์ดอองโทนี่มาซิยานและก็เดนเจมก็จะมีตัวเลือกเช่นเดียวกัน ศูนย์กลางของพวกเขาก็จะเป็นบรูโน่ เฟอร์นันเดสและก็เอสันคาวานี่นั้นก็ใกล้เคียงกับการรับประกันเป้าหมายเท่าที่คุณจะทำได้อยู่แล้ว ยูไนเต็ดผิดหวังกับการที่ทางบรูเซียดอร์ทมุนด์ปฏิเสธที่จะขอลดราคาซานโชคนนี้เมื่อ1ปีก่อนแต่หลังจากเซ็นสัญญากับทางอามัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วและเห็นว่ากรีนวูดยังคงพัฒนาตัวเองอย่างรวดเร็วมีโรงเรียนแห่งหนึ่งคิดมาว่าเขาไม่จำเป็นต้องมีความสำคัญขนาดนี้ในปีนี้ แต่โซชายังคงมุ่งมั่นที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย7ปีรายนี้ซึ่งต้องทนกับช่วงเวลาที่ยากลำบากในฤดูกาลนี้แต่จบแคมเปญด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมซานโชสามารถเล่นปีกซ้ายได้และก็เริ่มเกมทางด้านซ้ายมากกว่าทางขวาแบบดอร์ทมุนด์ด้วยอัตราการทำประตูและก็แอสซิสต์ที่ดีกว่าเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามตัวเลือกของทางแมนยูจากทางซ้ายมีมากเกินไปและคงจะเป็นเรื่องน่าประหลาดใจหากซานโชไม่ได้เล่นทางขวาบ่อยกว่านี้ถ้าเขาเซ็นสัญญากับทางแมนยูที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเมื่อเมสันกรีนวูดเริ่มฤดูกาลอย่างช้าๆแมนยูก็มองทางขวาค่อนข้างจะสั้นนะโดยที่ควรมาต้ามีส่วนอย่างมากในช่วงต้นสัปดาห์ของฤดูกาลและก็แรชฟอร์ดก็ลงเล่นในบทบาทที่เขาไม่ก็ชอบอย่างชัดเจน โดยทางกายภาพในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นที่มีต่อแรชฟอร์ดควรจะเป็นตัวอย่างที่ว่าทำไมการเซ็นซานโชเข้ามาจึงสมเหตุสมผลกรีนวูดยังคงเป็นวัยรุ่นและเขาต้องการดูแลเอาใจใส่ในขณะที่เขาก็พัฒนาไปแมนยูก็มีความหวังว่าเขานั้นจะพัฒนาเป็นกองหน้าที่ดีแต่ร่างกายของเขาอาจต้องปรับปรุงหากเป็นกรณีนี้การปรับเปลี่ยนเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ยากนะหากคุณเล่นเกมทุกๆ 2-3 วัน นักเตะวัย 19 ปีรายนี้จบฤดูกาลได้ดีเป็นอย่างมากเลยนะแต่นั่นหมายถึงภาระงานที่สูงกรีนวูดลงเป็นตัวจริง 14 เกมจากทั้งหมด 18 เกมสุดท้ายของฤดูกาลและเขาก็ลงเล่นเป็นส่วนหนึ่งในทั้งหมด 35 เกมจากทั้งหมด 36 เกมหลังสุดซึ่งฟอร์มดังกล่าวนั้นทำให้เขาต้องตัดขาดทีม 33 คนชั่วคราวของอังกฤษสำหรับทางการแข่งขันชิงแชมป์ยุโรปแต่เขาถอนตัวออกจากการแข่งขันเพื่อพักอาการบาดเจ็บที่เขาจัดการมาอย่างน้อย 2-3 เดือน โดยการเพิ่มซานโชเข้ามานั้นทำให้ทางโซชานั้นมีความยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นในการโจมตีของทางแมนยูและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านขวาอาจจะต้องมีการสลับสับเปลี่ยนกับทางอามัดเยนโลเพื่อประโยชน์ของทางกรีนวูดโดยอนุญาตให้เขาลงเล่นเกมน้อยลงแทนที่จะเล่นเกมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นะผมเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข้อดีของทางซานโชนะฮะถ้าเกิดว่าเขามาช่วยแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาครับแรชฟอร์ดยอมรับฝืนเล่นทั้งที่เจ็บแต่ก็ขอดิ้นอีกหน่อยเพื่อศึกยูโร 2020 โดยตัวรุกนะครับผมของทางแมนยูนั้นยอมรับมาว่าอาจจะต้องพักเล็กน้อยหลังเสร็จสิ้นศึกยูโร 2020 เพราะลงเล่นพร้อมสภาพร่างกายที่ฟิตไม่เต็มถังมาสักระยะหนึ่งแล้วโดยเจ้าหนูมาครับแรชฟอร์ดมีปัญหาการบาดเจ็บที่ไหล่และข้อเท้าในฤดูกาลนี้แต่ด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นทั้งในระบบสโมสรและก็ทีมชาติจะทำให้เจ้าตัวนั้นยังไม่สามารถพักได้ โดยการปรากฏตัวของเขาจากม้านั่งสำรองในเกมกับทางโครเอเชียเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานับเป็นเกมที่ 74 ของเขาที่ลงเล่นทั้งหมด 12 เดือนที่ผ่านมาและตัวเลขดังกล่าวอาจจะเพิ่มขึ้นอีกในเกมทีมชาติอังกฤษจะเผชิญหน้ากับทางสกอตแลนด์ในวันศุกร์นี้ซึ่งแรชฟอร์ดนั้นยังคงยืนยันมาว่าเขานั้นรู้จักร่างกายของตนเองดีและจะขอลงเล่นต่อไปอีกนิดหน่อยในหน้าร้อนนี้โดยเขาได้บอกว่าผมเข้าใจร่างกายของตนเองดีนะและมันเป็นเวลาที่นานแล้วที่ผมไม่ได้ลงเล่นโดยที่มีอะไรมาคอยฉุดรั้งเอาไว้ นี่จะเป็นการแข่งขันครั้งสุดท้ายของฤดูกาลนี้และจากนั้นเราก็จะได้พักดังนั้นผมต้องมีสมาธิกับการทุ่มเททุกอย่างที่ทำได้ในขณะที่ผมอยู่ที่นี่กับทีมต่อไป เป็นว่างานนี้เจ้าหนูแรชฟอร์ดนะฮะก็อย่าฝืนมากก็แล้วกันยังไงพวกเราก็เป็นห่วงกันอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วช่วยถ่อมตัวหน่อยก็แล้วกันและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ